ไมโดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมก็อยู่ในย่านนัมบะ วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่ที่มีความน่าสนใจ ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง ไป ที่นี่เป็นคาเฟ่ตัวนากค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่อยู่ในย่านนัมบะ ที่ประเทศญี่ปุ่น นากไม่ใช่สัตว์สงวนค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงได้ แต่ต่อให้การเลี้ยงนากจะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย แต่นากก็เป็นสัตว์ที่ต้องการดูแลอย่างเป็นพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะซื้อคงต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะ かわいい。やばい、かわいい。欲しい。นากของที่นี่จะเป็นนากเล็บสั้นนะคะ นากเล็บสั้นเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สามถึงห้า กิโล ความยาวของตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
しっかりここは固定してもらって。
คาเฟ่เอ่อนากที่นี่นะคะ จะมีชื่อว่าลูโทค่ะ ก็ลูโทเนี่ยจะมีค่าบริการ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ที่ สองพัน เยน ก็จะมี เอ่อเครื่องดื่มให้เราหนึ่งขวดนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้เวลาเนี่ย อยู่กับนาก จับเล่นอะไรได้ค่ะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะแท็ก location ไว้ให้นะคะ อยู่ตรงแถวๆนัมบะนี้เองนะใครมีโอกาสต้องมาเลยอ่ะจริงๆ